ฮะ ตัวที่เจ้าของ แม่นบ่ล่ะ หนังหน้าเจ้าของก็คักก็บ่พอใจ เห็นบ่ ที่หลีเด้ผู้ลางคนไปสักสี่คิ้วแล้วละอีแล้วเนี่ย นะแต่แท้อยู่ทางไหนเนี่ยอีหนึ่ง คิ้วสามสั้นแล้วเนี่ย นะ มันบ่พอใจความบ่พอดีเด้เนี่ยเจ้าเจ้าฮู้ว่าแม่นไผบ่พอใจ ฮะ เจ้าฮู้ว่าว่าแม่นผู้ใดบ่พอใจ แม่นเจ้าของอีหลีบ่ คันว่าเจ้าของคือบ่พอใจในตัวเจ้าของเอา ฮะ นี่แหละมันบ่ศึกษาศึกษาจริงๆคือศึกษาตัวเรา ศึกษาที่สูงสุดที่จริงคือศึกษาตัวเรา นะ เพราะว่าเจ้าสิเรียนหมอแยกให้ได้ได้ฮอด ดี เอ็น เอ พาศพอยู่คู่มือเห็นบ่ มันก็แย่งผัวแย่งเมียกันคือเก่ามันก็ฮู้อยู่ล่ะว่า อ่ามีแต่เลือดมีแต่น้ำหนองมีแต่อย่างเฮา มันจะของสกปรก แม่นบ่ล่ะ เบิ่งในกระเพาะว่าซั่นจังเป็นหยังแน่มีหอนหมกฮวก แม่นบ่ล่ะ ตดออกก็เหม็นอีหลีเด้ นะ ฮู้จักหมดเด้หมอก็ได้อีหลีเด้ แต่ว่าก็ยังหลงในกายอยู่ เห็นบ่ หลงกายเห็นบ่ หลงเกิดลืมตายหลงสบายลืมทุกข์ ธรรมะเนี่ยมันรักษาจิตพระพุทธเจ้าเป็นหมอใหญ่ เป็นหมอใหญ่ ธรรมะมันบ่เป็นเรื่องของพระเด้มันเป็นเรื่องของคน มันเป็นสากล นะ นั่นแล้วว่าเจ้าว่าเข้าใจถึงศาสนาเข้าแต่วัด หางว่าเข้าถึงวัด ฮะ เขาไปลามง่วงไปคุณกิ๊บโป้งมาเขาคือกันแม่นบ่วัด นะผัวเมียคู่หนึ่งสิไปดาวรถก็ไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อว่าซั่นเขาน้อยสิไปดาวรถมันสิผ่านบ่ว่าซั่นละว่าพาเมียไป นะเจ้าของร้าน มีกิจการพุ่นเด้ อ่าเรียนจบปริญญาพุ่นไปถามหลวงพ่อ อยากดาวรถมันสิผ่านบ่ เบิ่งดูมันเข้าใจผิด หลวงพ่อก็เลยว่าแม้แต่กูไปดาวเองก็จะเข้าใจผ่านบ่ ฮะ แม่นบ่ มึงต้องไปถามไฟแนนซ์อย่ามาถามหลวงพ่อ นะนี่คือความบ่เข้าใจในศาสนา ฮะ หมู่เฮานี่ถือพุทธอยู่ แต่ว่าหัวใจคำว่าเจ้าของพุทธคือหยังพระพุทธเจ้าคือหยังสอนอีหยังนะ แม่นบ่ ไม่สอนให้ไปจังหันเท่านั้นบ่สวดมนต์เท่านี้บ่ หาไปท่องเอาอะระหังสัมมาอยู่พวกนี้มันนะแม่นบ่ซ้ำนี่สิ อันนี้เขาเอิ้นประเพณีซื้อ ประเพณีวัฒนธรรมอันนี้บุเฮาตั้งขึ้นเองประเพณีนี่บ่แม่นศาสนาเด้ นะ อย่าเข้าใจผิดเด้ศาสนาเนี่ยหมายถึง ศิลปะ เป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งพุทธศาสตร์ พุทธศาสตร์หมายถึงศาสตร์แห่งการดับทุกข์เป็นศิลปะของการดับทุกข์ นะ พุทธศาสตร์เนี่ยไม่ใช่ไสยศาสตร์นะไสยศาสตร์นี่เป็นศาสตร์ของผู้หลับไสยะแปลว่าหลับ พุทธศาสตร์เป็นศาสตร์ของผู้ตื่นไม่ใช่ผู้งมงายนะ นะ เดี๋ยวนี้ศาสนาพุทธเราไม่เปี้ยเสียขาหมดเนาะ ทำไมล่ะถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะฮะเพราะไปอ่านคัมภีร์ไปอ่าน อะไรก็ไม่รู้ตำรามาแล้วก็เหมือนคนอ่านฉลากยาไม่กินยา จริงไหม รู้ไปหมดแต่อดไม่ได้ ดับทุกข์ไม่ได้ ไปอยู่วัดก็ ไปคุยกับไปปฏิบัติก็ไม่ได้อยากรวยอย่างเงี้ยไปกราบพระพุทธรูปก็อยากหายจากป่วยอย่างเงี้ย พระพุทธรูปก็คนปั้นขึ้นจริงไหม ก็เลยเป็นของศักดิ์สิทธิ์ไปเป็นเทวนิยมศาสนาพุทธก็เลยหมดความหมาย กลายเป็นของขลัง ขังตัวเองไว้ในในความหลงผิดตัวเนี้ย ถ้าเรียกมิจฉาทิฏฐิ สัจตทิฏฐิ นี่คือความไม่ศึกษา นะ เดี๋ยวนี้ชาวพุทธเราไปเห็นพระนี่ก็ อ่า เป็นอะไรล่ะเป็นของขลัง แม้แต่ไอ้โดนจับเนี่ย มีครั้งหนึ่งอ่ะโดนจับลูกโดนจับมีคดีความเนี่ยก็ไปหาพระ เห็นไหม ให้พระช่วย ไปหาหลวงพ่อนี่แหละ กูบอกกูช่วยไม่ได้มึงต้องไปหาอัยการ หรือทนายความ นะ เขาจะให้หลวงพ่อนิเสกให้พวกนั้นอ่ะ ไม่ไม่ไม่ตัดสินให้ให้ลูกชายแกไม่ติดคุกแกว่า ตัวกูโดนจับกูอยากจะโดนขังเหมือนกันแหละ จริงไหม อันนี้คือความเข้าใจผิดของชาวพุทธเรา ฮะเห็นไหม แล้วมันจะมีความหมายอะไรล่ะพระสงฆ์ก็เหมือนกันพระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยสมมติสงฆ์บ้านเราเนี่ย ฮะ ไม่ศึกษา ขาดการรู้ เลยเข้าถึงได้ยาก นะ มีแต่วางกฎกติกาต่างๆขึ้นมาใหม่ เห็นไหมเข้าวัดแต่ละวัดเนี่ยมีกฎขึ้นมาเลยเขียนไว้เป็นสิบสิบข้อวัดนี้ห้ามอย่างนั้นอย่างนี้อ่าอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม สร้างกฎขึ้นมาเพราะความเข้มขังเพราะอยากให้โยมได้รู้ว่าครูเคร่งนะอย่างเงี้ย ที่จริงกฎที่พระพุทธเจ้าตั้งไว้คือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ยก็กฎตั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ เห็นไหม แต่ไม่ทำตามกฎที่พระพุทธเจ้าตั้งไว้นะไปทำตามกฎของตัวเองตั้งไว้เห็นไหม ฮะ โยมไปก็โอ้โหวัดนี้ขังนะนี่เห็นไม่มีกฎโอ้โหนะท่านเคร่งอย่างเงี้ยเคร่งจนเครียดอ่ะ จริงๆฮะ ไม่ใช่เคร่งครัดนะเคร่งเครียด จริงไหม นี่คือศาสนาถ้าจะพูดถึงเนี่ยก่อนอื่นต้องมาเกริ่นเรื่องศาสนาก่อนเพราะ เพราะพวกพวกเราเนี่ยขาด นะไม่ไม่ไม่ได้ดูถูกนะ หรือใครเรียนมาอ่ะ ใครใครใครรู้มั่งว่าศาสนาพุทธสอนอะไรอ่ะ เอาชักชักเครียดเหมือนกันเนี่ยพูดเลยเนี่ย <laughs> อ่ะเริ่มเริ่มแล้วเริ่มเครียดแล้วจริงไหม นี่แหละแล้วจะให้พระมาพูดเรื่องอะไรล่ะ ถามหน่อย ฮะ มันเหมือนพูดเรื่องนกให้ปลาฟังเลย นะ มันต้องเข้าใจเรื่องว่าศาสนาพุทธเขาสอนอะไร นะ เหมือนหลวงตาจะบวชเนี่ยหรือเหมือนแต่เราจะเป็นหมอเนี่ยเราก็ต้องไปเรียนไปอบรมจริงไหม จริงไหม พระก็เหมือนกันต้องไปศึกษาก่อนว่าศาสนาเราสอนอะไรแล้วก็ต้องลงมือปฏิบัติ นะเกิดผลแล้วก่อนเข้าถึงก่อนเกิดผลก่อนค่อยออกมาพูดไม่ใช่บวชมาไปท่องตำรามาก็เอามาสอนกันอย่างเงี้ย มันเลยกลายเป็นปรัชญาเป็นทฤษฎีเห็นไหมเป็นจิตวิทยาศาสนาเราก็เลย ไปไม่เป็นเลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มันเกิดความเป็นคนแล้วคน เพิ่นพยายามฝืนธรรมชาตินะนะ กำลังสิเอาต่อสู้กับธรรมชาติอันนี้เพิ่นว่า เขาก็เลยถามอยู่ หมอเก่งบ่คู่มือนี่ เก่งบ่ เครื่องมือทันสมัยบ่ ยาดีบ่ คนอายุยืนขึ้นบ่ เอ้าคือเป็นอย่างนั้น ฮะ ฮะมันคือเป็นอย่างนั้น ฮะ เพิ่นบอกว่ามีแต่แนวเก่งๆมีแต่แนวอีหยังนั่นแหมแต่ว่าคนเพิ่นอายุสั้นลงทุกมื้อ ฮะเป็นหยังคือเป็นแนวนั้น บัวเฮาให้สำคัญแต่กาย ให้อาหารแต่กายรักษาแต่กายแต่บ่รักษาใจ ฮะ แม่นบ่ ยายนี่เจ้ารักษาใจบ่ เฮือไปไว้นำผู้อื่นผู้ใดค่อยว่า ฮะเอาใจไปฝากไว้กับผู้อื่นผู้ใดเพิ่นว่า เห็นบ่บ่เอาไว้กับเจ้าของจังเม็ด ไปรักษาผู้อื่นผู้ใดผู้เพิ่นมักผู้ อีหลีเด้ ฮะ นี่นี่มนุษย์ผู้ใดล่ะทำลายเจ้า ฮะ อกหักเพราะว่า ฮะ เจ้าบ่ไปมักเขาเจ้าสิอกหักบ่ ฮะ ไปโทษหัวเจ้าของมันเป็นหยังไปโทษผู้อื่นได้จังบัดนี้ เห็นบ่ นี่แล้วมันหูจักใจเจ้าของ ศาสนาพุทธเนี่ยพระพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนเรื่องใจ จิตเนี่ยมันเสพอารมณ์ กายมันเสพซากพืชซากสัตว์ รักษาบ่อยู่ดอก แม่นบ่ล่ะ แต่ชาติเดียวเจ้าก็เป็นหลายอย่างแล้วเนี่ยเอาแม่ตะกี้เจ้าเป็นเด็กน้อยเห็นบ่ ฮะ แล้วนี่ก็เริ่มบวมขึ้นแล้ว แม่นบ่ล่ะต่อไปเป็นคนแก่แล้วก็เป็นคนตายที่ต่อไปทุกมื้อนี่ นั่งอยู่นี่คือกัน ฮะ นั่นเป็นสัจจะบ่ ฮะ ตายแล้วสิพากันไปยังไงบัดนี้ ฮะ อันซุ่มตายก็บ่กลับมาบอกเนาะ แม่นบ่ บุเจ้าบ่สงสัยแน่บ่ ตายแล้วไปจังได ฮะ นั่นล่ะเพิ่นว่าไปฝึกเจ้าของแน่ที่ตนเจ้าของแน่ นะอย่าเลี้ยงหลายแต่บักอืดๆอยู่นี่มันก็บ่แห่งโลกล่ะเนี่ย ถุงหนังใส่ขี้เพิ่นเอิ้น เหยื่อปลอม ค่อยเอิ้น ฮะ ภาวนาแปลว่าพัฒนาพัฒนาใจ ฮะ คันใจมันป่วยมันสิเบิดแห้งได้ค่อยว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน นะ อย่าพากันเลี้ยงแต่กายหลาย มันกินบ่อิ่มหรอก